ล่ะ
ระวังมันถึกมือเด้อ เกี่ยวไหม
ถืกดอก
เป็นห่วง <laughs> คุณครูโสดอยู่บ่ครับ <laughs> เอาพี่น้องคิดสวัสดีครับผมเอกครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องครับมา ทางบ้านทุ่งชัยครับ อ่าตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่งัวก็ต้องมีหญ้าครับ พอดีผ่านมาเห็นเรื่องเล่าวน่าสนใจครับ ก็เลยพาเบิ่ง จากน้อยครับ โอเคตามผมมาครับ โอ้ยพี่น้อง ผมก็สิมาถ่ายแต่คุณครูไปละแนวงละ <laughs> คุณครูเลี้ยงงัว ดีดีพี่น้องนางเอกแต่ละคนนี่มีแต่ นักศึกษาครูทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ตอนนี้เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนบ้านกุง ตำบลทุ่งชัย นะ พี่น้องพี่น้องเห็นข้างหลังไปก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสิได้เห็นข้างหน้าแล้ว <laughs> สอนหยังครับสอนภาษาไทยอังกฤษคณิตศาสตร์โรงเรียนประโรงเรียนประถมบ่หรือมัธยม
ประถมค่ะ
ประถมอืมโหสอนคณิตบ่ครับนี่ บ่
ภาษาอังกฤษก็แม่น
โอ้
สอนทุกอย่าง
เรียน เรียนเก่งตัวนี่เอาเอาเอา เป็นแม่พิมพ์ของชาติครับดีดีดี นี่คุณครูขยันครับตอนนี้วันนี้เปิดเทอม
ยังค่ะ
อืมก็เลยมาซอย คุณแม่ เกี่ยวหญ้าให้งัว ในคอกมีหลายตัวอยู่ครับ
มีสี่ตัว
สี่ตัวโอ้
มันผึ่งขอดไหม
อืม
ตัวหน่อยไปเบิ่งดิล่ะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งคนก่อน เพื่อนครับ เพื่อนครับมาผมไทย
โอ้ยเนาะ
มีคอมเมนต์มาบางคืนมามาผมไทยเซล ผู้สาวที่ตลาด หรือว่าในคอกในฟาร์ม <laughs> ว่ามันกระชุ่มกระชวยดีนะ <laughs> เพื่อนครับ เอฟ ซี คุณครูผมขออนุญาตนะครับชื่อหยังก่อน
เอาชื่อเล่นบ่คะ
เอาชื่อเรียนนี่ละชื่อจริงยาวเถอะเดี๋ยวก็สิ เดี๋ยวสิมีคนนำ <laughs> ชื่อหยังก่อน
เฟิร์น
ชื่อคุณครูเฟิร์น
ค่ะ
อ่าเนี่ย
โอ้ย
ให้แนมหน้าชัดๆเห็นยิ้มให้ เอฟ ซี หน้าเนี่ย
โอ้ยเนาะเขาก็สิหัวดีนี่
โอ้ยผมบ่หัวดอก เป็นสีสันครับ
มันร้อนค่ะมันร้อน
อืม โอ้งัวสี่ตัวตัวหนึ่งก็เกี่ยวหญ้าหญ้าผสม
นึกว่ามันงามนี่ดูมันเกี่ยวเลน
อืม เดี๋ยวถ่ายคลิป เดี๋ยวถ่ายคลิปสิถามให้เด้อคุณครู คุณครูโสดอยู่บ่
เปิดเบิ่งในช่องไหน
โอ้ช่อง X Channel ครับ
เออ เขาถ่ายแม่แล้วบ่คะ
บ่มาอยากถ่ายให้คุณครู
จ้ะนั่นกับครู่สิเกษียณคือกัน
คุณครูเนาะยายเนาะ นี่เด็กครูเลย
ครู่จ้ะ
ผมก็มาถ่ายเด็กครู
พ่อ พ่อกับครู่
อืม ว้า
พ่อเกษียณแล้วค่ะ
อ๋อ
พ่อก็เป็นครู
โอ้ยายเป็นคุณครู ยายขอขออนุญาตถามสอนอยู่ไสเนาะเมื่อก่อน
บ้านน้องเล็กทันหน่อยค่ะ
โอ้น้องเล็กทัดน้อย
จ้ะ
อ๋อ ผมก็เรียนอยู่นี่แหละครับกำแพงครับหกปีอยู่นี่
กำแพง
อืม บ้านเกิดอยู่อุทุมพรครับ ที่ผ่านมาก็ถ่ายแต่ นักศึกษาเรียนครูแล้วปฐมวัย อยู่บ้านน้ำท่วมกับผู้หนึ่งจบละถ้าสอบอยู่ อีกผู้หนึ่งก็อยู่ปีสาม ราชภัฏศรีเกษทั้งคู่ แต่ตัวนี้เป็นครูแล้ว <laughs> แตกต่างอย่างน้อย ครูชื่อหยังก่อนลืลืม คุณครูหยังก่อนครับ
เปิด
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเฟิร์น อ๋อ คุณครูกับมัน ขยัน โอ้นี่เกี่ยวรวมเลยมันกินอยู่ในนอกครับ
กินหมดเลย
อืม
มันงามก็เลยเกี่ยวเลน
โอ้ ครูเฟิร์น นี่ทุกมือเกี่ยวทุกมือเลยป่ะครับเนี่ย
หนูหนา
ครับ หรือว่าถ้าว่าง
บัว ถ้าว่างหนูก็มาเกี่ยว
อืมถ้าว่างก็มา มาซอย
มันมีพ่อ
<laughs>
พ่อโชคดีได้
มา
ลูกชายเพิ่นเป็นพวกอันนั้นยังก่อนน้อง
หมอผมมาถ่ายเล่นซื่อ
ขายเลน
ๆมาถ่ายคุณครูขออนุญาตถ่ายคุณครูนะครับ
เอาสิหัวดีๆมีมันกังโฮมน้ำนี่
นี่ มันก็ฮ้อนเนาะแต่มันฮ้อนแดด คันถ่าย
ฮ้อนอะไรค่ะฮ้อน
อืม เอาก็เฮ็ดงานไปทีละเดี๋ยวก็สิคุยไปไปตัด คุณครูเฟิร์นพี่น้อง อืม ฮ้อนแดดได้กางคันห่มเกี่ยวครับพี่น้อง <laughs> สอนมาจักปีแล้วครับ
สอนจะปี บ่ทันเป็นครูเต็มนะคะแค่ไปเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนซื่อ
โอ้เป็น
เป็นธุรการ
โอ้เขา โอ้เป็นธุรการเขาเอิ้นเป็นลูกค้างลูกจ้างบ่อืมลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราวจั่งซี้บ่อืม
แม่น
ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ก็สิคอมเมนต์มา เอฟ ซี อ่าข้าราชการหลายอยู่ <laughs>
จ้ะ
อืมแม่แม่แม่บ่ได้บังคับเนาะครับเนาะ
บ่ค่ะ
อืมเรามาซอยคันเราว่างเราก็มาซอยตลอด
แม่น
เออคุณครูครูเฟิร์นครับชื่อเฟิร์นอืมมาเกี่ยวหญ้าเป็นหญ้ารวมแต่ที่เพิ่นปลูกกันเนเปียล่ะครับอืม
ไม่ขี่
แล้วก็ปลูกหญ้าคุณครูได้เล่นเฟซเล่น ไลน์ อยู่บ่
เล่นอยู่ค่ะ
อ๋อให้ให้ได้อยู่บ่เอา Facebook นี่ได้อยู่บ่
<laughs> เอาไปเฮ็ดหยัง
<laughs>
<laughs>
นี่ให้ใคร เอฟ ซี ถาม
โอ๊ยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าตำหนิผมอีกว่าให้ข้อมูล <laughs> บ่มีข้อมูลเลยใช่ไหม <laughs> ผมขอให้เด้อเดี๋ยวคุณครูให้บ่ให้นี่ขึ้นอยู่กับคุณครูนะครับอืมครูเฟิร์นน่ารักดีครับอัธยาศัยดีคุยดีอืมผมมาเห็นถ้ามีเรื่องราวน่าสนใจผมก็แวะให้เป็นสีสันของช่อง
อยาก <chuckles>
บ้านของคุณครูบ้านหยังก็คุณครูอยู่บ้านทุ่งชัยเนาะ
ค่ะ
อ๋อบ้านทุ่งชัยตำบลทุ่งชัยอืมเออบ้านทุ่งชัยหาเกี่ยวเอาเอาเต็มนี่เอาเต็มได้บ่นี่
แม่นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูสิไปโรงเรียนเก้าโมง
อ๋อเหลืออีกสิบเอ็ดนาที
หนูก็มาเกี่ยวเล่นท่า
อืม
รอเวลา
ระวังมันถึกมือเด้อเกี่ยวไหม
ถูกดอก
เป็นห่วง <laughs> มันเป็นการแสดงเด้อพี่น้อง <laughs> ผมเฮ็ดเพื่อพี่น้องนี่แหละ
โอ๊ย เนาะ
<laughs> ครับครับครับเดี๋ยวสิเฮ็ดสองคลิปไว้คุณครูสิลงนี่แหละเอาไว้มื้ออื่นดีกว่า
เอาไว้มื้ออื่น
อืม
เอา
เบิ่งลักษณะการเกี่ยวถือว่าชำนาญนะพี่น้อง
อุ้ย
<laughs> ผมอุ้ย
เดี๋ยวเตอะมื้อใดอันนี้ส่งภาพมาเดี๋ยวสิเบิ่ง
เดี๋ยวกดติดตามไว้มันก็เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นแล้วครับ ครับกดติดตามกดกระดิ่งอืมเดี๋ยวก็จะเห็นหน้าปกคนสวยๆอยู่ครับอยู่ปกคลิปล่าสุด ผ่านมาพี่น้องมาเบิ่งเรื่องราวเห็น คิดว่าน่าสนใจครับก็เลยแวะพูดคุย คุณครูเคยพลาดบ่ครับ เคย เคยพลาดบ่เคยอั่นเคยเกี่ยวถึงมือเจ้าของบ่
บ่ค่ะ
บ่
สีชมพูดำมากเลย
<laughs> ดำมา
มีแต่เป็นลม เป็นลมแดด
โอ้เป็นลมบ่อา
ก็เลยซื้อนี่ ซื้อมากางร่ม
ครับ
ร้อน คือนี่
มาเป็นลมมันมีคนมาพ้อมาเจอบ่บัดนี้เฮ็ดจั่งใดหรือว่ามันวิงเวียนซื่อๆเราก็ประคองตัวไปห่มมัน
มัน มัน มันหน้ามืด คือกำลังสิแบกของไปน่ะค่ะ
อา ครับ
แบกหญ้าไป
ครับ
แล้วมันก็หน้ามืด พ่อกับแม่ก็ให้นั่งพักก่อน
อืม
กินน้ำ ดมยา
ครับ อืมอันนี้ก็อาการดีขึ้นโอ้บ่เคย
บ่เคยเฮ็ดงานค่ะ
<laughs> บ่ค่อยเฮ็ดงานหนัก <laughs>
โอ๊ย ร้อน
คุณครูก็สิอายๆแหน่จักหน่อย
<laughs> อายสิ
บ่เกี่ยวเต็ม อ่า อันนี้ก็พอละอย่างหนึ่งได้เวลาไปแล้วเก้าโมงเนาะอืม
ไปเล่นเลก็ได้
โอ้ไปเรื่อยๆก็ได้เนาะเออคุณครูน่ารักพี่น้อง คุณครูน่ารัก <laughs> ผมขออนุญาตพ่อกับแม่คุณครูแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ครูก็ใจดีแม่คือบ่เอาน้ำมากินนำ
บ่ค่ะ มันยังได้อยู่
เอาของน้าก่อนบ่บ่ทันได้กินอยู่
บ่ค่ะ เอาเลย
น้ำแม่เอาให้มามา <laughs>
แม่ต้อนรับแขก
อืม คุณครูโสดอยู่บ่ครับ <laughs> เอาพี่น้องคิดเอาเองเด้อคุณครูบ่ตอบ ผมถามให้แล้วแต่คุณครูบ่ตอบ <laughs> ฮ้อนแดด
แดดค่ะแดด
อืม
มีร่มคู่ใจ
โอ้ต้องเอาร่มมาตลอดเลยบ่
แม่นค่ะ
อืม
มันร้อน มันร้อนแรงเลยค่ะ
ครับ
ขี้ขี้
ฮ้อนแต่กายได้ใจอยู่ฮ้อน <laughs> อุ้ยโอ้เฟซคุณครูมีบ่เฟซ
มีอยู่
ให้ได้อยู่บ่หรือบ่บ่สะดวก <laughs> อ่าโอเคบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ผมถามให้พี่น้องกันเด้ออืมคุณครูบ่สะดวกครับบ่เป็นหยังอืมเฟซส่วนโสดก็ถามแล้ว <laughs> คุณครูก็บ่ตอบแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คิดเอาเด้อ <laughs> เอาบ่รบกวนแล้ว ขอบคุณคุณครูเฟิร์นหลายๆครับอืมขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งหญ้าล่ะครับอืมเบิ่งคนนำอ่าก็เป็นสีสันของช่องครับอ่าเพิ่มความหลากหลายอ่ามีหญ้ามีงัวครับพี่น้องพอยังน่าสนใจก็พูดคุยอ่าถามเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบครับอ่าเพื่อเป็นสีสันครับพี่น้องอืมขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่ติดตามขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับ ร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆมันหมานคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อน คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ